เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับสาวๆหนุ่มๆมากละสายตาไม่ได้เลยค่ะอยากให้ทุกคนมาฟังทางนี้เลยผู้ชายคนไหนนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้องชายไม่แข็งตัวขนาดเล็กไม่มีสมรรถภาพทางเพศ และไม่สู้ต้องลองตัวนี้เลยค่ะซึ่งทรายนะคะอยากจะให้ทุกคนได้ลองเลยเพราะส่วนตัวนะคะทรายได้ให้แฟนของทรายลองคือตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะลีลาท่าทางแบบไหนก็ไม่สะดุดด้วยเจ้าตัวนี้เลยค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มาเวลเอ็กซ์ หนึ่งกล่องนะคะจะมีทั้งหมดหกแคปซูลกินง่ายมากไม่ฝืดไม่ติดคอแน่นอนเหมาะสำหรับหนุ่มๆทุกคนเลยนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้องชายนั่นเองบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องสำคัญมากและผู้หญิงเราเองนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันอยากจะให้ทุกคนได้ลองเลยค่ะซึ่งมันจะตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยรับรองค่ะว่าจะรู้สึกอึดใหญ่ทนรู้สึกแข็งตัวได้เต็มที่และนี่นะคะคือสิ่งหนึ่งที่มัดใจคนรักของเรานั่นเองค่ะให้รู้สึกประทับใจ เม็ดเดียวจบรู้เรื่องสำหรับใครนะคะที่กังวลว่ากินแล้วนะคะจะเกิดผลข้างเคียงใดๆไหมบอกเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะกินแล้วนะคะจะไม่รู้สึกปวดหัวไม่ใจสั่นเหมือนยาตัวอื่นๆและทรายเองนะคะอยากจะรับประกันและอยากจะให้ทุกคนได้ลองค่ะว่ารับรองค่ะว่าทานแล้วนะคะจะรู้สึกติดอกติดใจแน่นอนจ้า